มาดูการทดลองเชิงสุ่มหรือ random experiment การทดลองเชิงสุ่มก็เป็นการทดลองหรือการกระทำใดๆที่ทราบว่าผลลัพธ์อาจจะเป็นอะไรได้บ้างแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าในแต่ละครั้งที่ทำการทดลองผลจะได้อะไร อันนี้เป็นลักษณะของการทดลองเชิงสุ่ม อย่างเช่นการโยนหัวก้อยเราทราบว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาคือหัวหรือก้อย แต่เราไม่ทราบอย่างแน่นอนว่าการโยนแต่ละครั้งที่จะออกหัวหรือก้อยในลักษณะนี้เป็นการทดลองเชิงสุ่ม หรือในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกเราทราบว่าผลลัพธ์ที่จะออกมามีหน้าอะไรบ้างถ้ามีหกหน้าก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเดี๋ยวนี้มีลูกเต๋าที่มันมีมากกว่าหกหน้าก็มีนะมีเป็นสิบก็มี แต่ในการทอดแต่ละครั้งเราไม่ทราบแน่นอนว่ามันจะออกหน้าอะไร ลักษณะนี้เป็นการทดลองเชิงสุ่ม ต่อไปมาดูปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space เรียกคำศัพท์เป็น sample space ก็คือเซตของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองเชิงสุ่มเช่นการโยนหัวก้อยเราให้เซต S เป็นเซตของผลลัพธ์ของการโยนหัวก้อย ก็จะเป็นเซตของเราแทนด้วยตัว H แทนด้วย head เป็นหัวนะตัวตัวย่อนะครับ T ก็เป็น tail หรือเป็นก้อยนะครับใช้สัญลักษณ์อย่างนี้แทนเพื่อความรวดเร็วนะหรือจะหัวก้อยก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับหรือการทอดลูกเต๋าสนใจแต้มที่เกิดขึ้นเซต S ก็ประกอบด้วยสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนี้นะครับสมาชิกของ sample space แต่ละสมาชิกเราเรียกว่าเป็น sample point หรือเป็นจุดตัวอย่างหรือหรือว่าเป็น outcome หรือว่าเรียกว่าเป็นผลลัพธ์ของมันก็ได้ครับลักษณะของผลลัพธ์ก็จะมีทั้งผลลัพธ์ที่เป็นจำนวนจำกัดกับผลลัพธ์ที่มีจำนวนไม่จำกัดถ้าเป็นจำกัดอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ส่วนไม่จำกัดก็อาจจะเช่นเขียนในรูปของเซตของ x เป็นจำนวนจริงโดยที่ x มากกว่า ยี่สิบ น้อยกว่า สามสิบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะวัดขนาดของ วัสดุอะไรสักอย่างก็ว่าไปหรือชั่งน้ำหนักอะไรเหล่านี้นะครับว่ามันจะอยู่ในช่วงไหนบ้าง มาดู event หรือเหตุการณ์นะครับก็คือ subset ของปริภูมิตัวอย่าง เช่นในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนี้ให้ อี หนึ่ง แทนเหตุการณ์ที่แต้มเป็นลูกเต๋าเป็นเลขคี่นะครับ อี หนึ่ง ก็จะเป็นเซตของ หนึ่ง สาม ห้า อี สอง เป็นเหตุการณ์ที่แต้มของลูกเต๋ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้า อี สอง ก็จะมีสมาชิก ห้า กับ หก นั่นเองถ้าเราให้ อี สาม แทนเหตุการณ์ที่แต้มของลูกเต๋ามากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด อี สาม ก็ไม่มีสมาชิกก็ อี สาม ก็เป็นเซตว่างหรือ empty set นี่นะครับก็สัญลักษณ์ที่ใช้ก็เขียนอย่างนี้หรือจะเป็นปีกกาและไม่มีสมาชิกก็ได้เช่นกัน